สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นตำนานพระพุทธรูปปางต่างๆ จากการสืบค้นข้อมูล คลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา ตำนานพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวาวางบนพระชานุหรือเข่า นิ้วพระหัตถ์ชี้ลงพื้นธรณี บางแห่งทำรูปพระแม่ธรณีนั่งบีบมวยผมประกอบ นิยมสร้างเป็นพระประธานในพระอุโบสถ ความเป็นมาตามตำนานของพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขณะที่พระบรมโพธิสัตว์ประทับณโพธิบัลลังก์ พญามารสวัตตีประทับบนหลังช้างคีรีเมขล์ หนึ่งร้อยห้าสิบ โยชน์ ยกทัพมาหมายจะทำลายความเพียรของพระองค์ พญามารเนรมิตร่างกายสูงใหญ่มีมือนับพัน ถือศาสตราวุธพร้อมนำเหล่าเสนามารมากมายมืดฟ้ามัวดิน เหล่าเทวดาทั้งหลายหนีไปหมด แต่พระบรมโพธิสัตว์มิได้หวาดกลัว พวกมารซัดศาสตราวุธเข้าใส่พระบรมโพธิสัตว์ แต่ศาสตราวุธเหล่านั้นกลายเป็นบุปผามาลัยไปสิ้น พญามารยังกล่าวทึกทักว่ารัตนบัลลังก์เป็นของตน พระบรมโพธิสัตว์ทรงกล่าวว่ารัตนบัลลังก์นี้เกิดมาด้วยบุญที่พระองค์สั่งสมมาแต่ปางก่อน โดยอาศัยแม่พระธรณีเป็นพยาน แม่พระธรณีได้ปล่อยมวยผมบีบน้ำกรวดอุทิศผลบุญจากการทำทานของพระบรมโพธิสัตว์ให้ไหลพัดพาเหล่ามารไปจนสิ้น ผลบุญบารมีสิบทัศของพระบรมโพธิสัตว์จากการบำเพ็ญครบทั้งสิบประการในพระชาติต่างๆ ที่เรียกว่าทศชาติ ที่ทำให้พระองค์มิได้สะดุ้งและคอยคุ้มครองพระองค์จากเหล่ามาร บารมีสิบทัศ หนึ่ง ทานบารมี การให้ในสิ่งที่ควรให้ ในพระชาติพระเวสสันดร สอง ศีลบารมี การรักษาศีลให้ครบบริบูรณ์ ในพระชาติพระภูริทัต สาม เนกขัมมบารมี การออกบวช การออกจากกาม ในพระชาติพระเตมี สี่ ปัญญาบารมี ความรู้จากผู้รู้ จากการแสวงหาความรอบรู้ การหยั่งรู้เหตุผล ความเข้าใจในพระชาติพระมโหสถ ห้า วิริยะบารมี ความเพียร อุตสาหะ ในพระชาติพระมหาชนก หก ขันติบารมี ความอดทน อดกลั้น ใช้สติปัญญาควบคุมตน ในพระชาติพระจันทกุมาร เจ็ด สัจจะบารมี ความตั้งใจจริง การรักษาวาจาสัตย์ ในพระชาติพระวิทูรบัณฑิต แปด อธิษฐานบารมี ความตั้งใจมั่นไม่เปลี่ยนแปลง โดยดำเนินตามแนวทางนั้นอย่างแน่วแน่ ในพระชาติพระเนมิราช เก้า เมตตาบารมี ความรักด้วยความปราณี มีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในพระชาติพระสุวรรณสาม สิบ อุเบกขาบารมี ความวางเฉย ความเที่ยงธรรม ในพระชาติพระนารทะ ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลาย ที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามตำนานพระพุทธรูปปางอื่นๆในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ